เชิญทุกท่านนะคะสายศรัทธาสายบุญและ
ครอบครัวพาพี่พาน้องพาคุณพ่อคุณแม่พาบุตรหลานมาร่วมทำบุญถวายพระไตรพระแก้วมรกตแล้วรับ หรือจะกราบไหว้สักการะขอโชคลาภบารมีกับองค์ท้าวเวสสุวรรณข้อบูชาชุดไหว้20 บาทนะคะ
อันนั้นหนูไป ลำลูกกาค่ะพี่
อ๋อวันนี้มาทำอะไรครับ
มาแก้บนค่ะ
แก้บนอย่างนี้
ใช่
เราได้อะไร
พอดีขอหลวงพ่อไว้สามตัวตรงค่ะ
อ๋อก็คือมีโชค
ใช่ใช่ค่ะก็เลยกลับมาแก้บน
ก็ เยอะไหมครับ
ก็ได้เยอะอยู่
อ๋อครับผม
<laughs> ก็ได้อยู่
อันนี้เอาอะไรมาแก้บนมั่งครับ
เอาดอกไม้ผลไม้แล้วก็น้ำแดง ตามที่ขอท่านไว้จริงๆขอไว้ดอกกุหลาบ99
อ๋อ
ดอก
วันนี้เอามากี่ดอกครับ
99
99นะฮะ
ใช่ค่ะตามที่บอก
อ๋อ